ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาสิ่งที่ฉันได้ยินเสียงแรกคือเสียงของไก่ เพราะในประจำทุกเช้าสิ่งที่ต้องได้ยินก็คือไก่ขันและหลังจากวันนี้ไปฉันจะไม่ได้ยินเสียงไก่ขันฉันจะได้ยินแต่เสียงไก่เพียงเพน ฉันเพียงต้องการให้เธออยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธออยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไปที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใครก็เพราะรักเธอทางหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ยอมไก่คนเดียวครับ
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้งเหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่งเหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหายเหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ
อ่าพี่ก็เลยอยากรู้ว่าต่อไปเนี่ยน้องเอ็กซ์จะใช้คาถาคาถาบูชาเมีย อยากทราบคาถาบูชาเมียของน้องเอ็กซ์หน่อยอะค่ะ
รักเมียต้องอันดับแรกต้อง
อย่าง
ซื้อกระเป๋าให้เมียก่อนครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ให้เขาเก็บหมดครับ
จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดย
ไปฮักเจ้าเด้ออีนางหนาใหญ่ ฮักหลายฮักที่สุดสุดหัวใจสุดชีวิต
ว่ารักคืออะไร โอ้เธอ ทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่ไม่มีเหมือนใครใด
เราไปอยู่ด้วยกันนะ ไปอยู่กับเขาไหม
ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอรู้ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร ว่ารักคืออะไร
ผมขออนุญาต ใช้ คำว่า หวงแทนคำว่ารักแล้วกันครับเพราะว่า
ได้รู้โดยไม่ต้อง
คุณไก่คือสิ่งที่ผมห่วงที่สุดในชีวิตตอนนี้ครับ
ว่ารัก อะไร